Really? โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็จะมา เบิ่งว่าเราซื้อหยังให้น้องหมาเด้อจ้ะ นี่มาดูกันค่ะ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว เราก็ต้องมีอุปกรณ์ให้กับน้องหมา Only one. Where is the where is got it?
In your truck, right?
Yeah, only one.
The other one's in my truck, I said.
อ๋ออันนี้ของใคร This one for
Gladys.
โอ้นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นของกาดิสด้วยค่ะ กาดิส come here, come here กาดิส come here. Good dog. น้องใส่ยังไงกาดิส come on กาดิส come. คือคือของวินเซนต์กับมีคือกันค่ะ แต่ว่าอยู่ในรถเดี๋ยวอุ้ยมันจะเป็นเหมือน puffy นะดูเพื่อนๆ <laughs> So cute จริง ว้าว เป็นเสื้อโค้ทน้องหมาค่ะ Got it, come. Come on, got it. Come here. Come on. อืมใส่เข้าไป I think too small เนอะ
No.
<laughs> Too small.
How? Let it stand up.
Stand up, go ahead.
That's a large.
Hey.
That's a large size. How can it be too small for her? But yeah, maybe it is too small. Too small. Okay, don't do that. You're gonna break it. Send it back.
Oh yeah. โอเค รีวิวเสื้อแขนเสื้อกันหนาวของของน้องหมานะจ๊ะ นี่ ของกาดิสเนี่ยใส่ไปแล้วนะคะ มันมันอัน มันแน่นต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ ก็เลย สั่งมาให้เหมือนกันเลยค่ะทุกคน นี่ เป็นคือทั้งเสื้อโค้ทของคนนี่ค่ะ แล้วก็จะเป็น puffy ข้างในนะ ดูดิ ทีเรียลหมาบ้านนี้คือต้องใส่เสื้อโค้ทนะเคเวน It's hard to Hey Hey Vincent. It's very hard to Hey Vincent.
Well, you, you should be standing behind him, not in front of him.
Really?
ของกาดิดกับมี่นะคะแต่ว่าน้องต้องเอาไปเปลี่ยนเพราะน้องอ้วนค่ะ แล้วเราก็ The heck?
No, it doesn't go through his legs. Oh, you gotta get it behind him, though.
<laughs> แล้วที่นี่มันก็จะมี โอ้ย too big เอ้ย too sm- too อ่า small.
What? Can't be.
เอ้าโอเค นี่ <laughs> That's so cute. <laughs> With hair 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 <laughs> โอเค.
Mm.